สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดใต้ทะเลนอกชายฝั่งนิวแคลิโดเนียดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อช่วงเย็นของวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับจุดศูนย์กลางอยู่ตื้นเพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเบื้องต้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับความ เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ และในเวลาไล่เลี่ยกันเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง แมกนิจูดในทะเลนอกชายฝั่งเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายเช่นเดียวกัน ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจุดศูนย์กลางอยู่ลึกลงไป สิบ กิโลเมตรนอกชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่เกาะโลยันตี ซึ่งเป็นหนึ่งในสามหมู่เกาะที่รวมกันเป็นนิวแคลิโดเนียซึ่ง ตรงนี้เองเนี่ยครับก็แรงไหวสั่นสะเทือนนี้ทำให้เกิด ไม่ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงหรือว่ามีผู้เสียชีวิตบนชายฝั่งแต่ว่าศูนย์เตือนภัยสึนามิของสหรัฐประกาศเตือนอาจจะเกิดคลื่นสึนามิความสูงประมาณ หนึ่ง เมตรเข้าชายฝั่งวานูอาตูและก็ฟิจิขณะที่ทางการของอเมริกันซามัวออกประกาศเตือนสึนามิแต่ว่ายกเลิกในเวลาต่อมา ส่วนที่กรุงจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียก็รายงานเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยที่บอกว่า หกจุดสอง แมกนิจูดใต้ทะเลนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราเมื่อเวลาประมาณเกือบเกือบสองทุ่มของวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ลึกใต้ทะเล สามสิบ กิโลเมตรและห่างจากชายฝั่งเมืองเบงกูลูประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเบื้องต้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับรายงานความเสียหาย แต่ว่าในช่วงเช้าของวัน พฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับสื่อท้องถิ่นของออสเตรเลียได้รายงานว่าสำนักอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียแจ้งยืนยันว่าได้เกิดสึนามิแล้วหลังแผ่นดินไหวรุนแรง เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดบริเวณตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็มีคำเตือนก่อนหน้านี้ว่าจะทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิขึ้นได้โดยทางด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของ ออสเตรเลียได้ทวีตข้อความยืนยันการเกิดสึนามิครับ